ถ้าถ้าเรียกว่าผมร้องร้องเพลงกลางคืนใช่ไหมครับก็คงต้องร้องติดต่อกันหลายปีเหมือนกันกว่าจะได้ยอดนี้ครับเพื่อนเขามี มีธุรกิจที่ว่าทำมีทำของเล่นเด็กอะไรประมาณนี้ครับถ้าถ้าน้องโทนี่ไม่สบายใจอ่ะถ้ายืมอ่ะเดี๋ยวพี่เซ็นสัญญากู้ให้ไม่มีปัญหาโดยที่ว่าเขายืมให้เพื่อนจริงๆแล้วพาไปพบกับเพื่อนคนนี้แต่ว่าพี่อ่ะจะเป็นคนเซ็นให้ถ้าในส่วนที่เป็นการร่วมลงทุนนะครับบางทีเขาก็มีมีกำไรให้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยกำไรรอบนี้จะได้เยอะได้เท่านี้เอางี้แล้วกันเราแบ่งกันนะซึ่งเวลาพอครบดีลเขาก็แบ่งให้เราจริงๆครับมีมีบ้างครับมีโอนเงินบางคืนบ้างต่อคืนก็คืนกันไปคืนกันมาอย่างเงี้ยครับหลายครั้งมีที่บอกว่าของของคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าเขาเข้าโรงพยาบาล ก็ผมก็รู้จักกับพี่ปูมานานแล้วครับจริงๆก็เป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันนะครับคือปกติผมเป็นนักร้องครับเวลาเขามีงานอะไรเขาก็จะจะจ้างเราไปเขาชวนเราไปร้องก็เป็นพี่สาวที่ดีท่านหนึ่งครับ แต่ว่า
แล้วยังไงคะไปเรื่องเงินเรื่องทองไปอะไรยังไงกัน
ครับก็ตอนตอนแรกก็คือมันก็เริ่มจากจำนวนที่มันไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ก้อนแรกมันก็เยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าเท่านี้แต่ว่าเรื่องจำนวนเงินแบบว่าเราเกรงใจที่จะพูดอะไรเงี้ยครับ
เท่าไหร่ โอเค โอเคค่ะ
เป็นหลักล้านไหมถาม
ครับ ก็ถ้าเรียกเอ่อโหผมว่าน่าจะต้องมีสักสองปีสามปีแล้วครับ คือ
หมายถึงว่า
ก็
พูดเถอะค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าเรียกว่าผมร้องร้องเพลงกลางคืนใช่ไหมครับก็คงต้องร้องติดต่อกันหลายปีเหมือนกันกว่าจะได้ยอดนี้อย่างเงี้ยครับคือในลักษณะคือเขาบอกว่าเขาขอยืมแล้วก็คือนำนำไปลงทุนในธุรกิจเงี้ยครับเพื่อนเขามี มีธุรกิจที่ว่าทำมีทำของเล่นเด็กอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีเรื่อง
เล่นเด็ก
แต่ว่าแต่อย่างนี้ครับแต่ว่าต้องพูดว่าผมมาเคยเจอเพื่อนเขา ผมเขาเคยพาผมไปไปพบกับเพื่อนเขาตอนที่เซ็นสัญญากู้ยืมเงินกันเงี้ยครับบอกว่าเออถ้าถ้าน้องโทนี่ไม่สบายใจอ่ะถ้ายืมอ่ะเดี๋ยวพี่เซ็นสัญญากู้ให้ไม่มีปัญหาโดยที่ว่าเขายืมให้เพื่อนจริงๆแล้วพาไปพบกับเพื่อนคนนี้แต่ว่าพี่อ่ะจะเป็นคนเซ็นให้อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เจอกับเพื่อนเขาจริงๆแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนเขาคนนั้นจริง
โดยมีโดยมีข้อผลประโยชน์ร่วมกันยังไง
ๆก็จริงๆตอนนั้นก็ คือมันมันเรื่องว่าคือหนึ่งคือในเรื่องช่วยเหลือกันตอนตอนแรกเงินมันไม่ได้เยอะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราก็ช่วยเหลือกันแล้วเขาก็เหมือนเราเขาก็จ้างเราไปร้องเพลงเขาช่วยเหลือเราหลายอย่างคือเหมือนผมผมขายหลายอย่างด้วยครับเหมือนขายของนู่นทำนู่นทำนี่เป็นคนชอบทำงานครับแล้วเขาก็เหมือนเขาจะบอกเอ้ยน้องน้องโทนี่มามากองกับพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักเผื่อได้ขายของนู่นนี่รู้จักกับดาราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาเขาก็เป็นคนที่ดีมากคนหนึ่ง
แค่ให้ connection เหรอบางคนเสนอดอกบางคนเสนอให้ลงทุน
อ่าดอกดอกเบี้ยก็คือว่ามีเซ็นสัญญากันไว้ว่าก็คือไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุดอกแต่ว่าก็จะให้ดอกเบี้ยตามตามสูงสุดของกฎหมาย
ภาษีกำไร
ของคุณโทนี่ได้ได้รับปันผลได้รับดอกเบี้ยจากเขาบ้างไหมครับ
เอ่อมีที่เขาเรียกว่าคืนกันไปคืนกันมาดีกว่าครับใช่แต่บางทีเขามีแบบว่าเลี้ยงข้าวหรือว่ามีการโอนมาอย่างเงี้ยครับแบบพิเศษให้
แต่สัญญาที่เราเซ็นคือมีลายลักษณ์อักษรใช่ไหมครับ
เอ่อมีครับ
จุด
ล่าสุดน่าจะเป็นที่คุณพ่อคุณแม่เขาเข้าโรงพยา พูดได้ไหมเนี่ย
พูดแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
พูดได้เลยค่ะ
อ๋อครับ คือเหมือนว่า เหมือนว่าเขาจะมีญาติเขาเข้าโรงพยาบาล แล้วก็มีให้ไป แต่ว่าจำไม่ได้ต้องไปดู ผม วันนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัว ผมยังไม่ได้รื้อ statement ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
เอ่อ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมยัง ยังไม่ได้พูดดีกว่าครับ เพราะว่ากลัวจะพูดผิดไปด้วย เพราะว่าเราเองก็ยังไม่เคยรวมยอด
แต่ว่าทั้งหมดก็คือระยะเวลาประมาณ
สองปี
สองปี
เอ่อ ผมต้องไปดูสัญญา เพราะว่าสัญญาใบแรกที่เซ็นกันอะครับ ผม ถ้าจำไม่ผิดจะปี หกสิบสี่ หรือ หกสิบห้า ครับ
อืม
หกสิบสี่
ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาติดต่อเขาได้ไหมคะเขามีการ
อ้อ มีการติดต่อครับ พูดตรง ๆ ว่า คืออีกอย่างหนึ่งที่ ที่แบบเราก็ยังรู้สึกว่า เราก็ยังรู้สึกดีกับเขา คือจริง ๆ อะผมอะ ก็พอเราก็รู้ข่าวกันมานานแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ที่ผมไม่ได้ออกมาเลย เพราะว่าเราคิดว่า คือเราก็ไม่อยากทะเลาะกับเขา ไม่อยากจะมีความรู้สึกไม่ดี ให้เขารู้สึกไม่ดีกับเรา เราไม่อยากรู้สึกไม่ดีกับเขา คิดว่าเงินเรา เขาก็ เราก็ยังรอได้ แล้วเขาก็ยังมีการติดต่อตลอด คือโทรไปเขายังติดต่อได้ อย่างมากก็หาย วันสอง วัน เขาก็บอกว่า อ๋อ เขาติดงาน ซึ่งผมเข้าใจได้ แบบเข้าใจเขาเหมือนกัน
เป็นเพียงแค่การติดต่อไม่ได้มีการโอนเงินคืน
มี มีบ้างครับ มีโอนเงินไปคืนบ้าง แต่คืน ก็คืนกันไปคืนกันมา อย่างเงี้ยครับ หลายครั้ง
เรื่องหมายถึงว่าจ่ายไม่ตรงบ่อยไหม
เอ่อ มีบ้างครับ
ทำไมถึงตัดสินใจออกมาคะ
คือตอนแรกคิดว่า คือก็ คือจริง ๆ แล้วเรา เรารอได้ระดับหนึ่งนะครับ จริง ๆ ถาม แต่ว่า แต่คิดว่าก็ใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้า ถ้าสมมุติเราไม่ได้ออกมาเลย มันก็จะไม่มีหลักฐานยืนยันอะไรเลย ใช่ไหมครับ กลายเป็นว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเขาเคลียร์ทุกคนแล้ว แล้วของเราอะ เดี๋ยว ข มัน มันจะ มันก็จะนานไปอีก อย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าคนที่ออกมาเอามาทวงผ่านสื่ออะไรแบบเนี้ย
ยังไงนะครับ
เขาจะเออเขาบอกเขาจะฟ้อง
จะได้หลังพวกเราคนที่ออก
กลัวไหมคะ
เอ่อ
สื่อจะได้ทีหลัง
อ๋อ พี่ พี่ พี่ลบเทปทันไหมครับ? <chuckles> คือจริง ๆ แล้วผมอะไม่อยากจะเรียกตัวเองเป็น เป็นผู้เสียหายขนาดนั้น เพราะว่า
ลูกหนี้
เรา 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 เรายังรอได้ เรายังพอรอได้บ้างนิดหน่อยอะครับ
เขาบอกว่าให้ลูกหนี้เข้าระบบการทวงเงินของยูสวิตเราได้เข้าระบบกับเขา
ยังไม่ได้เข้าเลยครับ
รู้เรื่องไหมครับ
ต้องเอาหลักฐานไป
อ่า เพิ่งอ่านมาเมื่อวันก่อน ๆ เนี่ยครับ คือผมอะทำงานหลายอย่างมาก แล้วทำงานเยอะก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูอะครับ
โปรโมท
แต่คือการยืมเงินหรือการร่วมขอร่วมลงทุนทุกครั้งเนี่ยคือจะเอ่ยชื่อถึงบุคคลที่สามเช่นเหมือนหลายๆเคสที่ผ่านมาใช่ไหม
เอ่อ
เพื่อน
ครับ ก็จะพูดถึงเพื่อน แต่ว่าอย่างเพื่อนคนนั้นผมก็เคยไปเจอ
อื
ใช่
ม
แล้วก็ แต่ อะ สมมุติว่าใน ถ้าใน ถ้าในส่วนที่เป็นการร่วมลงทุนอะครับ บางทีเขาก็มี มีกำไรให้นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยกำไรรอบเนี้ยจะได้เยอะ ได้เท่านี้ เอางี้แล้วกันเราแบ่งกันนะ ซึ่งเวลาพอครบดีลเขาก็แบ่งให้เราจริง ๆ ครับ
อย่างเร็วๆนี้เขามีการมายืมเราบ้าง
อย่างที่แจ้งเมื่อกี้ครับ มี มีที่บอกว่าของ ของคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าเขาเข้าโรงบาล แต่ว่าอันนั้นมันเป็นสุด มันสุดวิสัยเขาอะครับผมว่า
เมื่อไหร่คะ
ภายในปีครับ
ยืมเพราะคุณพ่อคุณแม่เขาเข้าโรงพยาบาล
ครับผม
อืม
เขาบอกแบบนี้ใช่ไหม
เขาบอกแบบนี้ใช่ไหมคะเหตุผลในการยืม
ซึ่งข้อเท็จจริงเราไม่รู้ใช่ไหมตัวเราไม่รู้หรอกว่าจะจริงไหมแต่ว่าเขาเอ่ยมา
ครับ เอ่อ จริง ๆ ผมก็จะ จะไปเยี่ยม แต่มันจนช่วงนั้นยุ่ง ๆ เลยไม่ได้ไปอะครับ
อันนี้เป็นการคุยโทรศัพท์หรือว่าแชทไลน์
คุยโทรศัพท์ แล้วก็แชต LINE ด้วยครับ
เรามีหลักฐานทุกอย่างเก็บไว้เรียบร้อยไหม
มีอยู่ครับ
อืมแล้วเงินที่ได้ล่าสุดจากเขาเมื่อไหร่ครับ
โอ้ จำไม่ได้เหมือนกัน
ปีไหนปีนี้
แต่ว่ามันจะมีเล็ก ๆ น้อย ๆ บ้าง คือบาง พูด พูดตรง ๆ ผมเองบางทีเราก็ต้องใช้เงินด่วน บางที เฮ้ย พี่ปูผมต้องใช้เงินด่วนเลย พี่มี ห้าพัน ตอนนี้ไหม หรือว่าแกล้งถามอย่างงี้ เขา เขา เขาก็พยายามหามาให้
อืม
<chuckles> สมมุติอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติ สมมุติตัวอย่างนะครับ
เอ่อ
โอเค
พอพอใน
ของของเราเนี่ย
part
โอเคมาให้เขาออก
พอเราพอเราออกมาเป็นเคสล่าสุดเขาก็น่าจะเห็นหน้าค่าตาเราแล้วแหละ
ครับ
ถ้าสมมติเขามี feedback อะไรกลับมาทางเราเราเตรียมตั้งรับยังไงบ้างคะ
อ๋อ ยังไม่ได้คิดเลยครับ <chuckles>
เพราะเคสอื่นเขาบางเคสเขาก็ไม่ได้
แต่เขาไม่ได้พูด
ครับ ด้วยความที่วันเนี้ยไม่ได้ตั้ง ไม่ได้คิดว่าจะมาพูดตรงนี้ด้วยเลย ไม่ทันได้คิดตั้งรับเหมือนกัน แต่ว่า แต่ผมคิดว่า พูดตรง ๆ ว่าเราไม่ได้หวังอะไรไม่ดีกับเขา และที่มาพูดตรงนี้ผมก็เชื่อว่าผมไม่ได้พูดให้เขาเสียหายด้วย
อืม
แล้วก็คือในส่วนที่ความเป็นพี่เป็นน้อง เพราะเราก็ยังรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกับเขา อย่างเงี้ยครับ คิดว่าเขาคงไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเราครับ
โอเคครับขอบคุณครับโทนี่
คิดว่าถ้าเกิดเราไม่ออกมาเขาจะคืนเงินเราไหม
ค น่าจะคืนนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ